พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพร เจ็ดสิบสอง เกริกไกรเทิดไท้เหนือเกล้าเจ้าพไทยสยาม และทอดพระเนตรการแสดงละครนอกเรื่องสังทอง ตอนมณฑาลงกระท่อม ซึ่งมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือเป็นหนึ่งในชาดกพุทธประวัติ เป็นนิทานพื้นบ้านในภาคเหนือและภาคใต้ ซึ่งได้กล่าวถึงสถานที่ต่างๆในเนื้อเรื่อง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาต่อยอด การอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม สนองพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง